สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมนะครับ lafaello ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะมาลองเล่นเกมนี้ด้วยคุณbakuponครับ คุณเคยเล่นเกมนี้ไหมครับ
บ้านคุณไม่มี iPad เหรอครับ
ไม่มีครับ
โอเคครับ
นั่นผมมีแต่เพย์3ครับ
โอเคครับ
ก็เห็นมีคนเขาแนะนำมาให้ลองเล่นดูครับ ไอคุณออฟครับคนที่ผมรู้จักให้คุณแบงค์เล่นบ้างดีกว่าอะ ผมเล่น
โอ้
ไม่เป็นด้วยเกมนี้ เคยแต่คนอื่นเล่น
ภาคนี้ไม่เคยเล่นด้วย อุ้ย เฮ้ย แล้วไงต่อ กำเบย เอากำเบยเอางงงงงงเบย เล่นยังไงภาคนี้ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะเนี่ย
เอ้า
เอ้าอ้าว
เฮ้ยคุณbakuponโน
อ้าวโอ้
เฟลไปตามๆกันนะครับเริ่มเกมมา
เอาใหม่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  น่าจะตรงนี้มาฮะ มาแล้วจุบ
ยังไม่พอครับคุณ bakupon
โอเคเอาใหม่ฮะ ตรงไหนสินะ จุดหมายปลายทาง วิห้องตาย ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
คุณไม่มีแรงกดหรือว่าอะไรครับเนี่ย
คุยมันไม่ไป
มันเล่นยากไปหรือเปล่าสำหรับ
ผมไม่เคยเล่นภาคนี้ฮะอุ้ย
เพื่ออะไรอ่ะ
บินไปได้แล้ว แล้วไง เอาแค่เนี้ย
ซูมภาพเข้าไปใกล้ๆเดี๋ยวให้คนดูเขาเห็นเกมหน่อยเอ้ยผมไม่อยากเลยแค่นี้ก็จะอ้วกแตกกันหมดแล้วเฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
เนี่ยฮะ
คือ
บินเลยบินเอา what ไอ้ หายังไงเนี่ย เอา
เออ
เอา
เออยังครับยังเหลือข้างในอยู่
เล่นไงดีเนี่ย
เหลืออีกตัวหนึ่งนี่
ไอ้ยา
คุณไปแกล้งหมูเขาทำไมอ่ะหมูเขาไปทำอะไรคุณอ่ะ
อ้วชนดังหักตายโอเคเอาใหม่ สอง
เอ้าอะไรเนี่ย
ไม่รู้ฮะ
มันไม่แยกล่างอ่ะ
What ไม่แยกร่างอ้าวมันไม่พุ่งอ่ะ เอาใหม่สิผมไม่เข้าใจภาคนี้เล่นยังไง อู้นกเกินหาวนกว่ายน้ำได้ แล้ว เอื้อ เอ๊ะ เป็นไงเนี่ยภาคนี้ไม่เป็นนะฮะ
อย่าถามผมครับนี่เกม นี่เป็นภาคแรกที่ผม ได้เห็นได้เล่นได้ลงคอมเลยในภาคนี้อ่ะผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะเกมนี้
เยสเฟล
มันเหลือหมูอ่ะมันก็หมดแล้วนี่หมูอ่ะ
เออใช่จริงจริงด้วยจุงเบย
อ้าวเนี่ย
อ้าวอ้าวโอ้ผมเสียคะแนนไปตั้ง10,000ปัดโอเออ
เอออ๋อมันต้องกดสั่งยิงเองใช่ไหมครับไอ้ที่มันกระจายตัวเนี่ยเฮ้ยเกมแม่งเจ๋งว่ะ
ใช่แล้วครับ เออ เยสหมดไปแล้ว2ตัวครับยังฆ่าไม่ได้สักตัวเลยเออชนเสา เฮ้ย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  โตเกียวไซดิฟ
โตเกียวดิฟโตเกียวดิฟเออเออเออ
ตูมตูมตูมเฟลครับ <laughs> ผมรู้แล้วครับต้องเล่นยังไงต้องอย่างนี้
แปลงร่าง
what
WTF นะครับ เพราะคุณแบงค์เขาจะไปเข้าห้องน้ำ
เอ้ยโอเค ฟัง เสาแล้วได้ไงวะ เอ้ย เยส ยังไงฮะ ตูม
เออเออ5,000 5,000
เฟลครับ เฟลครับเฟลครับ
ทำไม fail บ่อยจังเกมนี้มันเล่นยากขนาดนั้นเลยครับ
ขนาดนั้นครับ ตูม เฟลครับ
อ่าเปิดอยู่
เอือ
ทำไมคุณกดตอนที่มันใกล้ถึงมันไม่กดไกลๆจะได้กระจายไปหลายๆตัว
ชนอีก มันแค่พุ่งเข้าไปครับตัวนี้ภาษาวิเศษแต่ละตัวไม่เหมือนกันฮะ
อ๋อพุ่งเหรอครับแล้วไม่มีกระ
ยังไม่ได้ฮะ what the จริงเป็นลูกบอลเลยทีเดียว ไม่เอาไหม ตูมเอาไหม
เย้ได้เจ๋งว่ะ
เยส นกนอนตาย
ผมว่าให้คุณโนนเล่นด้วยดีกว่าไหมเนี่ย สมาชิกใหม่ของรายการเรา
ATM ATM H what เย้พี่เอาใหม่ ภาคนี้ด่านนี้เล่นยังไงเอ่ย อย่างนี้เหรอ
คิดจะทำอะไรครับ
พุ่งเหลาไป10 องศา นิ่ง
เอ้ยผมว่าไม่ใช่ตีให้ข้างล่างพังเหรอพอข้างล่างพังเสร็จก็ไอเนี่ยให้มันลงมาทับกันเองอ่ะ
ผมพยายามเจาะข้างล่างอยู่ครับเมื่อตะกี้เจาะไปแล้ว
เจาะ เออมันเป็นเสาหินนะเจาะไม่เข้าใช่ไหม
ใช่แล้วฮะ นี่ฮะแอะลงไปนอนตายกันเป็นแถวฮะเอาใหม่เอาใหม่
เจาะตรงนี้เป็นไม้อย่างเดียวได้เปล่าอ่ะ
ตู
บอกว่าเป็นไม้
มันเล็งไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ ดูสิอัว แล้วเพื่อนลงข้างหลังครับที่วิ่งไปชันตายเอ๊ะ เยสเยส ผมยิงข้าง
ก็ยังไม่ผ่านอยู่ดีครับต้องคิวหมูให้หมด
หน้าแต่ข้างหลังเสือกตายนะฮะผมไม่เข้าใจ ตูม แล้วไงต่อ
เอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้เออ ยิงไป
อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวข้างบนนั้นหนึ่ง ตูม
เออเออเยสเฮ้ยเฮ้ยเจ๋งว่ะแม่งเจ๋งว่ะ
เฮ้ย อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีสิทธิ์
อ๋อมันได้ทำหินตกลงมาแน่เลยอ่ะเออก้อนหินข้างบนไง
แปะแปะแปะ
เฮ้ยล่วงเปล่าล่วงเปล่า
จอม จอม
ไปนะครับตอนนี้เรารู้เทคนิคดาบมาแล้วครับ
จอม ยังไงนะ
เนี่ยยิงใส่ตรงเนี้ยตรงนี้ตรงเนี้ยเออ
ตรงนี้นะฮะโอ้ไม่ใช่ครับโทษที
อย่ายิงพลาดสิครับ
มันไม่เก่งง่ายขนาดนะฮะ
นั่นแหละ เฮ้ยมันจะหล่นแล้วโอ้มันแค่สั่นน่ะ
เอาอีกรอบ
แค่คล้อยตามเฉยๆ
อีกรอบเข้าไปครับอาจจะไป
อ้าวแบตหมดเลย ยังไงต่อครับ
ตูม ตูมหมูตกน้ำตายไหมไม่ตาย
เออตาย
แต่หัวมงโลกตาย เ
fail อีกแล้วนะครับ fail บ่อยมาก
ฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิลองท่านี้ดูสิ
มันก็เป็นอย่างนี้ครับ
ไก่เหินหาวอ่ะ
คิดอะไรของคุณเนี่ย
วิ่งไปชนเนี่ยลองอีกรอบ
อันนี้คุณเล่นอะไรของคุณเนี่ยครับ
ไม่เข้าใจครับ เม็ดโลแล้วไงต่อฮะ
ก็จบไหมครับ
ผมไม่เป็นนะด่านนี้ ไปยัง
นี่ทำไมมันถึงได้ผลกระบาลอย่างนี้ครับเกมพันนี้
แน่นอนครับ ตก เป็นเกมที่ต้องใช้ดวงค่อนข้างสูงนะฮะ เปียง
มันเป็นการฝึกดวงอย่างหนึ่งใช่ไหมครับ
แน่นอนฮะ อิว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 ไม่ผ่านเลยฮะ
มันยากเกินเหตุไปหรือเปล่าอ่ะ
ถ้าอีก2ครั้งผมไม่ผ่านผมจะเลิกเล่นเลยนะฮะ เอ้ย
เอ้ย
สปี
นี่มันต้องอย่างนี้เนี่ยคุณbakuponโอ้โหสุดยอด
อุ้ยพันเบิ่มบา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 นเบิ่มแล้ว
เออโอ้โหโอ้โห
โอ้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 
เอาล่ะไอ้สองตัวนั้นเอ้ยยัง เอาไงดีไอ้สองตัวนั้นน่ะมัน
โอ้ยตัวยากเลยครับสองตัวเฮียนี่
เออเพราะมันมีไม้ขั้นอยู่จริงไหมคุณต้องตีไม้ทีเดียวพังอ่ะ
What the ไป
จริง
เย้ไม่ผ่านฮะ
อีกรอบครับอีกรอบยังมีโอกาสแก้ตัวอยู่ครับ เมื่อกี้นี่สุดยอดอ่ะ พวกเขานั้นสุดยอด จะใช้แผนเดิมเลยครับ
แน่นอนฮะเราต้องเจาะไปที่แกนกลางของสมองครับ โดยการยิงไปมั่วๆฮะแล้วก็จะพลังลงมาเรื่อยๆเอ้ย มีสิทธิ์ไปได้สูงครับรอบนี้ที่จะชนะหรือเปล่าโอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ ไม่แน่โอ้ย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 หมูกิ้ง
มันเหลือตัวนึงอ่ะ
โอ้ what the เอ้ยฆ่าพ่อมันบีบมันบีบนี่ไอ้
เออมันยิ้มให้ด้วยอ่ะ
สตีนเถอะ จะฆ่าพ่อมึง ตูม
เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ตูมตูมบานบึมมาบานบึมมาเย็ดแน่โอ้รอบสุดท้ายผ่านแล้วโอ้เป็นไปได้ครับเรื่องนี้เป็นไปได้ฮะ
เย้
เย้
อ้าวไม่จบวะ
รอแป๊บหนึ่งฮะต้องรอให้นกตายก่อนฮะ
เย้
นี่คือเราเพื่อ Angry Bird นะเห็นเพื่อนตายเราต้องดีใจนะฮะ โอ้ด่านนี้
มันจะง่ายกว่าที่คิดเปล่าครับข้างบนมันมีหินอยู่อะถ้าโดนหินผมว่าน่าจะง่ายนะ
ถ้าโดนนะฮะ อิสปาน
อู้อู้หู เอาให้โดนหินไอ้สามก้อนนั่นน่ะเออหินที่ข้างหลังอะ
นี่อิสปาน
เฮ้ยโดนเปล่า
ปึก
เออไม่โดนน่ะ
โอ้ยเฉียวไม้ไปนิดเดียวฮะเอาใหม่เอาใหม่ อุ้ย ไม่ได้ครับเอาใหม่
ค่อนข้างเฟลบ่อยนะครับ
แน่นอนครับใครได้ Angry Bird ได้ผ่านในละครั้งเดียวนี่ถือว่าระดับเทพจริงฮะเปียง
เฮ้ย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 
ตูมตูม
เอ้ยยังไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องบ้านกู
ไอหมูโง่ เฮ้ยมันไม่ระเบิดอะ ตายแล้วผ่านไงเนี่ยทีนี้
มีระเบิดด้วยเหรอครับ
มีฮะ ต้อง
ไอ้ผม
ไซดิฟ
มันไซดิฟไงผมไม่เข้าใจอะ
กระโดดไปเกาะมันเอ้ย วัดเดอ
ไอ้ที่อยู่เป็นเชือกอยู่ใต้ทะเลมันคืออะไรครับ
ไม่รู้ฮะ อู้
เพื่ออะไรอ่ะ
โอเคเอาใหม่ฮะ แล้วไงต่อฮะรู้สึกว่าจะ fail แล้วฮะ
ยังครับอย่าเพิ่งยอมรับอะไรง่ายๆ
fail ของจริงอะฮะ สไลด์หนอนเอ้ยชน เอ้ยพัง
มันจะเป็นยังไงครับ
แล้วก็เกิดการก้อนหินทับใส่กันแล้วก็นิ่งฮะ
มันเข้าล็อกกันพอดีเลยอะ
เม็ดโด หัวล้อหา เอาใหม่ครับ เป๊ะครับ
เออ
ตูมตูมตูมหล่นลงมา
นี่ครับ
นี่ฮะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
What the อุ้ย
อะไรเนี่ยผมไม่เข้าใจอ่ะ เพื่ออะไรอ่ะ
เปิดทางครับ
มันเปิด จะเล่นใต้น้ำเหรอ
ครับ ไกลไปไม่ เอาไม่
ไม่ได้มันยากเกินไปหรือเปล่า
ไม่รู้ฮะ ถ้าจะเจ็บนะดังปึกเลย แม่นแล้วแม่นยังโอ้โหโอ้ย
อะไรอ่ะ
ระเบิด TNT ครับโอ้โหบ้านบึ้มครับโอ้โหบ้านแหลกอ่ะบ้านแหลกโอ้โหบ้านบึ้ม
ยังอ่ะมันเหลืออีก2ตัวซึ่งผมว่าคงจะยากนะครับ
แน่นอนฮะเราจะ เล็งไปที่แพมันฮะ What the
เออ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ก็โอเคเลยนะ
ใช้แผนอันนี้ก็ใช้ได้อยู่นะฮะ แม่นยำตรงไหนWhat ไม่ผ่านแล้วฮะ
fail ครับ fail แล้วครับเมื่อกี้นี้
fail ครับ ปอก ไม่
ต่อนะครับ
fail ครับตะกี้ fail ครับ
ขออภัยด้วยครับเมื่อกี้นี้ความผิดพลาดของผมเองครับ กำลังโหลดเกมอยู่ครับไม่ต้องสนใจครับไม่ใช่หนังครับ
เอาไงดีไปเงี้ยไปเงี้ย อู้ยาวไป fail ครับ fail ครับ ปึก อุ้ย
เออยังไงอะ
fail ครับ
fail
fail ครับ fail ครับ fail สุดๆเลยฮะ
fail เซลสุด
เดี๋ยวสุดๆ
ๆอะไรเนี่ย มันต้องเล็งระเบิดจริงๆเหรอ
แน่นอนฮะไม่งั้นเราคงไม่ผ่านนะฮะโอเค fail เยอะฮะ อุ้ย เมื่อกี้ผมทำได้ยังไงฮะ
ความฟุก
ดูสิฮะมันวิ่งเข้าไปชนพื้นจังเลยฮะ
ยาวสูงเกินเลยถ้าสูงเกินแรงเหวี่ยงมันก็จะเยอะแล้วก็โดนพื้นเนี่ย
แน่นอนฮะถ้างั้นเราจะ ยิงไปธรรมดาดูฮะ
ตื้น
โดยไม่ต้องใช้ครับแต่
มันต้องใช้อะครับมันต้องใช้
รูทีน บวกไปสิกระโดดเข้าไปกระโดดไปสิ ดูชนก้อนหินเนี่ยโอมโอม
ก็เฟลอยู่ดีอะ
เย และบ้านนี้ก็ยังอยู่ได้ครับ นี่คือสายนี่คือหน้าตาของมันนะฮะ
จำไว้ครับจำไว้ครับ
และนี่ก็คือนกของเรานะฮะนำไปตายแล้วฮะ ดูมันนะคนต้นตีนแค่ไหนโอเค ให้ ปึ๊ก โอเคฮะ
ช่วยพุ่งเลย
ปึ๊ก ไม่เอาใหม่ อุ้ยมาอย่างสวยงามโค้งมาอย่างนี้ได้แล้วครับโอ้สวย
เอาล่ะแล้วบ้านนั้นเราจะเล่นยังไงกับมันดีครับ
เราจะยิงตรงนี้นะฮะ
คงจะยากเนี่ยผมต่อให้ยิงตรงแผ่นไม้เสร็จมันก็ยังเหลือแผ่นไม้ข้างบนอยู่ไม่มีทางพังหรอกเออมันยากเกินไปอะ
ตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้แหละเอ้ย what the
เพราะคุณแมนจะไปเข้าห้องน้ำนะครับ
ว้าก เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เราจะเฟลไปเรื่อยๆฮะ
มันสนุกตรงไหนเกมที่ผมไม่เข้าใจจริงๆนะ
ไม่รู้ครับเขาว่างอะ เฮ้ยโค้งมาอย่างนี้ไม่ได้อุ้ยได้ด้วยเฮ้ยนี่เอาแล้วไม่ไปเลยอะอุ้ย
มีดีเลย์แป๊บหนึ่งได้ไหมล่ะ
อีกแล้ว
โหลดเยอะๆมันมีหลาย
รอบสองครับ
part ครับผมสั่งโหลดทีเดียวมันก็เลยเป็นอย่างนั้นนะครับ
ประจานครับประจาน
ก็แค่เกม Xbox 360 เองครับ
เอาใหม่ ตรงนี้วะตรงนี้ ตรงนี้สิ What
เห็นไหมผมบอกแล้ว
อ้าวไม่ทำไมต้องยิงก้อนหินเหรอเอาใหม่
เออผมว่าต้องยิงก้อนลองยิงก้อนหินก่อนเพิ่งไปเล็งพวกข้างหลังเลยเอาข้างหน้าก่อนดีกว่า
นี่ ไม่มีเลขหมายติดต่อจากที่ แปลว่าอะไรวะ เอาใหม่ฮะเราจะเล็งตรงไม้นี้นะฮะ ไม้ นี้ไม้นี้ไม้บอกว่าไม้นี้ไม้นี้ไม้นี้โอเค ชับปิ้งเปี่ยง วัด เอาใหม่ครับเราต้องดูคอมเมนต์ยับมิวปีไปนู่นเลยเฮีย บุกไปไม่ยับเปี้ยงวัด เฮ้ยไม่ตายวะ ผมนี่สินะ What เอาไหมฮะ
อ๋อผมรู้แล้วนี่ไงนี่ไงต้องระเบิดข้างล่างก่อนแล้วค่อยยิงอันนั้นไงแล้วมันจะเอ็นล้มลงไปไงแล้วก็ตกน้ำตายไงเออ
รอ จริงสิโอ้เป็นไม่ได้เป็นไม่ได้
แต่มันขึ้นอยู่กับความแม่นคนเล่นด้วยแหละตรงนี้
ใช้ได้ ก็ใช้ได้อยู่เนี่ยฮะวิธีนี้ โอ้เลย
ไม่ได้ครับมันต้องใช้3ตัวพอดีเป๊ะๆครับ
กำเบย
เอาล่ะถูกแล้วถูกแล้วทีนี้ก็ยิงให้โดนระเบิดครับผมบอกโดนระเบิด
ระเบิด
ถูกแล้วเอาโดนระเบิดโดนระเบิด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 เออ
เรือแรงดันน้อยครับ มีถ้าจะเจอ
เอ้ยถูกแล้วถูกแล้วก็เนี่ยทำลายสิ่งกีดขวางแล้วไงตอนนี้ก็ให้โดนระเบิด ระเบิดระเบิดระเบิดเออไม่
โอ้ บ้านจมครับ
ทำไมมันยากอย่างนี้เกมพันนี้มันทำให้ผมกับคุณbakuponปวดหัวได้ขนาดนี้มันไม่ธรรมดาอะไรกี่เอ้ยถูกแล้วถูกแล้วก็ทำลายสิ่งกีดขวางแล้วไงโอ้ยนี่จะรีอย่างเดียวเลย
อยากรีอ่ะดูสิเห็นไหม
เนี่ยได้รีเลยสมใจนะครับ เอาสูงนิดนึงดิ ก็บอกแล้วว่าสูงนิดนึง
What ก็นี้สูงแล้วนะ
สูงเกินนั่นน่ะ
<laughs> เอาไหมฮะ อุ้ยหยอ
อีกทีนึงคราวนี้แหละต้องเอาให้โดน
ตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอ
ผมไม่แน่ใจนะ
ตรงนี้ เอ้าไม่เกิดอะไรขึ้นครับ
ไม่ต้องไปสนใจครับไม่ต้องสนใจตอนนี้เอาสมาธิให้อยู่ก่อน เฮ้ยพุ่งดิ
ไปแปลก
ทำไมไม่พุ่งอ่ะ
มันติดอะมันอยู่ในน้ำแล้วมันพุ่งไม่ได้มั้งฮะเอาผมลองเอาไหม
นะลองพุ่งข้างบนดูได้เปล่า
เออได้นี่มาอ๋อรู้แล้ว
สบายแล้วใช่ไหมครับตอนนี้
มันไม่พุ่งแล้วฮะแต่ได้ตั้งแต่ทีแรกครับโอ้เป็นไปแล้วเป็นไปได้ฮะโอ้โห
โอ้โหโอกาสมาแล้วโอกาสมาแล้วคุณbakuponอย่าใจเย็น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 
โอ้โห จุดนี้แหละ What the fuck
เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยก้อนหินพังแล้ว What the fuck เอ้ยเอ
ไอ้ตัวข้างบน
รอถามพ่อเหรอ บออวยเอีย ทำไม โอ้โห วิธีทำลายที่43
วิธีทำลายที่90 เออนิ่งเลย
What
อะไรอ่ะอันนี้มันไม่ใช่อ่ะ
ทำไมฮะ
เอาเป็นว่าจบด่านนี้ให้ได้ดีกว่าแล้วพอแล้ววันนี้
เหนื่อยฮะ
ครับไม่รู้แกจะจบหรือเปล่าใครจะจบก่อนคนเล่นหรือว่าเกม
ประมาณอีก2ด่านครับอีก2รอบเท่านั้นครับที่ผมจะยอม
คนเล่นพลาดเอง
โอเคครับ เอาเฮ้ยบินไปไหน
อะไรหนี
ไก่บินถอยหลัง
ไก่บินถอยหลังแล้วเมื่อกี้ผมไม่ทันสังเกตเลยนะนั่งดูอยู่ห่างๆเนี่ย
อีปึก เอาอี เว้ย ไม่ไหวแล้ว เอือ รอบสุดท้ายฮะ ดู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 
ชวิ่ง
อุ้ย อีแปะ โอเคครับแพ้แน่ๆ โอเคครับพอจบแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวเอาเฮียโคตรมีอีก
เอ้ยต่ออีกสักรอบนึงแล้วมันโบนัสโถที่บอก
อะไรนี่ซีซั่น
ล่ะนะครับงั้นก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับเล่นมานานพอสมควรแล้วก็ สวัสดีครับ ไม่สวัสดีคุณผู้ชมหน่อยครับคุณbakupon
What?